ครับก็ครับนะครับขอขอบคุณนะครับทางเจ้าหน้าที่และทีมงานนะครับของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับที่ให้เกียรติภาคประชาชนนะครับ ที่เรามากันใน หลายภาคส่วนนะครับทั้งที่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับของ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ ครับ ก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับที่ให้เกียรติภาคประชาชนนะครับเพราะว่าพวกเราเองเนี่ย ทุกข์ใจมานานนะครับเพราะว่า พอเวลาผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแต่ว่าทำไมมีการออกกฎหมายอิสลามเนี่ย นะครับเข้ามาใช้ในประเทศไทยนะครับแล้วยิ่งรู้ว่าที่มาเนี่ยมาตั้งแต่สมัยคณะราษฎรร่วมมือกับมุสลิมในการปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาลที่ 7แล้วก็มีการออก กฎหมายนะครับที่มันมีฉบับหนึ่งด้วยก็คือพระราชกฤษฎีกาศาสนูปถัมภ์ศาสนาอิสลามนะครับให้พระมหากษัตริย์ต้องปฏิบัติศาสนาอิสลามเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าฉบับนั้นเดี๋ยวเราจะตามมานะครับแต่ว่าวันนี้ที่เรามาร้องก็จะเป็นฉบับพรบ นะครับอิสลามนะครับว่าด้วย การใช้กฎหมายอิสลามนะครับครอบครัวมรดกนะครับ2 พ.ศ. 2488 นะครับ 2489 นะครับซึ่ง เรามีเอกสารที่แนบมาเนื่องจากว่าเรามาดูรายละเอียดแล้วนะครับในแง่ข้อกฎหมายเนี่ย มีการเอาคู่มือนะครับคู่มือหลักกฎหมายอิสลามนะครับเป็นคู่มือสีเขียวฮะ มาเป็นกฎหมาย นะครับ ในนั้นเองเนี่ยมีหลายเรื่องที่ ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะฮะ ตามเส้นนี้ครับซึ่งทางเราได้มีการมาร์กไว้ นะครับทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้หญิงนะครับก็คือในนั้นจะมีให้ผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่อยาก หย่าได้ฟ้องหย่าได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็หย่าลับหลังได้ด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่ง จัดเมนนอนนะครับก็คือเหมือนกับทางผู้หญิงเนี่ยเป็นเหมือนกับสิ่งของนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ย เรื่องของเด็กเยาวชนอีกนะครับซึ่ง ทางกฎหมายไทยเนี่ยนะครับในการที่ว่าเด็กเยาวชนเราเนี่ยก็คือถ้าจะบรรลุนิติภาวะจะแต่งงานเนี่ยก็คือต้องอายุ18แล้วก็17 ปีขึ้นไป นะครับ20 ปีบริบูรณ์ นะครับแต่ว่าของเขาเนี่ยมาออกนี้มาเนี่ยกลายเป็นว่าผู้หญิงเนี่ยเพียงแค่มีประจำเดือนเนี่ยก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้วนะครับ10 ขวบ 11 ขวบเนี่ยก็บรรลุนิติภาวะแล้วส่วนเด็กผู้ชายเนี่ยแค่ช่วยตัวเองนะครับมีน้ำกามเนี่ยก็ถือว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว นะครับซึ่งผลกระทบมันก็จะมาเรื่องของ คุณภาพของเด็กอ่ะยังไม่ได้โตนะครับยังวุฒิภาวะนี่ยังไม่ได้โตเต็มวัยก็กลายเป็นไปมีครอบครัวนะครับแล้วก็มันก็มีผลต่อสังคมตามมาเพราะว่าเราสังเกตดูว่าพื้นที่ใน4จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่คนเนี่ยยากจนมากที่สุด เพราะว่าเด็กเยาวชนเนี่ยยังไม่ทันที่จะได้เรียนหนังสือสูงๆหรือว่าได้ทำงานนะครับ มีรายได้เยอะบอกว่าอายุ10 ขวบ7 11 12 ขวบก็ มีครอบครัวแล้วนะฮะก็ทำให้มีรายได้น้อย แล้วก็มันก็มีผลตามมาอีกในเรื่องของสังคม เพราะว่ามันมีการครอบงำด้วยการอ้างศาสนานะครับ หลายส่วนก็ ติดยาอะไรต่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นภัยมากนะครับ